ขอมาช่วยพวกเราสู้รบกับชาวคานาอันในเขตแดนซึ่งเป็นส่วนแบ่งของเราแล้วเราจะไปช่วยพวกคุณในเขตแดนซึ่งเป็นส่วนแบ่งของคุณ
เราเคยตัดนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วหัวแม่เท้าของกษัตริย์มาแล้ว70 องค์ ตอนนี้พระเจ้าทำกับเราเหมือนที่เราเคยทำกับพวกเขา
อาโดนีเบเชกถูกเอาตัวไปเมืองเยรูซาเล็มและตายที่นั่น ทหารยูดาห์ตีเมืองเยรูซาเล็มและยึดเมืองได้ พวกเขาฆ่าฟันชาวเมืองและเผาเมืองนั้น ชาวเยบูสยังอยู่ในเมืองเยรูซาเล็มกับตระกูลเบนยามินจนถึงทุกวันนี้ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับนำเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจากวิดีโอที่แล้วก็เป็นบทสรุปบทสุดท้ายของโยซูวาชาวอิสราเอลภายใต้การนำของโยซูวาก็ได้เดินทัพอพยพผู้คนข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยังฝั่งตะวันตกจนสามารถต่อสู้ยึดเอาดินแดนจาก31เมืองมาครอบครองแล้วก็มีการแบ่งที่ดินโดยการจับสลากเพื่อเป็นมรดกให้กับตระกูลต่างๆ9ตระกูลครึ่งอีก2ตระกูลครึ่งนั้นโมเสสได้แบ่งมรดกที่ดินให้กับชาวอิสราเอลไปก่อนหน้านี้แล้วที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนแล้วโยซูวาก็ตายในวัย110 ปีชาวอิสราเอลฝังศพเขาไว้ที่เขตที่ดินที่เป็นมรดกของเขาในเขตเมืองทิมนาเซราซึ่งอยู่ในเขตเทือกเขาเอฟราอิมส่วนกระดูกของโยเซฟซึ่งชาวอิสราเอลนำออกมาจากอียิปต์ก็ถูกฝังไว้ที่เมืองเชเคมในทุ่งนาที่ยาโคบเคยซื้อเอาไว้จากนั้นเอเลอาซาลูกชายของอาโรนก็ตายด้วยชาวอิสราเอลฝังเขาไว้ที่เนินเขาของฟีเนหัสลูกชายของเขาในเทือกเขาเอฟราอิมนี่ก็เป็นเรื่องราวจากบทที่แล้วลุงทุ่งก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาเริ่มอ่านในบทต่อไปครับชื่อว่าบทผู้วินิจฉัยกราบเรียนเชิญท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังได้ดังต่อไปนี้ ผู้วินิจฉัยบทที่ 1 หลังจากที่โยซูวาตายแล้ว ชาวอิสราเอลถามพระยะโฮวาว่า
พระองค์จะให้ใครในพวกเราขึ้นไปสู้รบกับชาวคานาอันก่อนดี
พระยะโฮวาตอบว่า
ให้ตระกูลยูดาห์ขึ้นไปก่อนเราจะมอบแผ่นดินนั้น ไว้ในมือของเขา
ตระกูลยูดาห์ก็พูดกับตระกูลสิเมโอนพี่น้องของเขาว่า
ขอมาช่วยพวกเราสู้รบกับชาวคานาอันในเขตแดนซึ่งเป็นส่วนแบ่งของเรา แล้วเราจะไปช่วยพวกคุณในเขตแดนซึ่งเป็นส่วนแบ่งของคุณ
ตระกูลสิเมโอนก็ไปกับพวกเขา แล้วตระกูลยูดาห์ก็ขึ้นไป และพระยะโฮวามอบชาวคานาอันกับชาวเปริซีไว้ในมือของเขา พวกเขาฆ่าฟันผู้คนในเขตเบเชกล้มตาย 10,000 คน ที่เบเชกนั้นพวกเขาพบอาโดนีเบเชกและสู้รบกันที่นั่น พวกเขาเอาชนะชาวคานาอันกับชาวเปริซีอาโดนีเบเชกหนีไปแต่พวกเขาไล่ตามและจับตัวได้ และเอามาตัดนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วหัวแม่เท้าทั้งสองข้าง อาโดนีเบเชกพูดว่า
เราเคยตัดนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วหัวแม่เท้าของกษัตริย์มาแล้ว70 องค์ และให้พวกเขาเก็บเศษอาหารที่ใต้โต๊ะของเรา ตอนนี้พระเจ้าทำกับเราเหมือนที่เราเคยทำกับพวกเขา
หลังจากนั้นอาโดนีเบเชกถูกเอาตัวไปเมืองเยรูซาเล็มและตายที่นั่น ทหารยูดาห์ตีเมืองเยรูซาเล็มและยึดเมืองได้ พวกเขาฆ่าฟันชาวเมืองและเผาเมืองนั้น จากนั้นทหารยูดาห์ก็ไปสู้รบกับชาวคานาอันที่อาศัยอยู่ในเขตเทือกเขา เขตเนเกฟและเขตเซเฟลา พวกเขาไปสู้รบกับชาวคานาอันที่อาศัยอยู่ในเมืองเฮโบรน แต่ก่อนเมืองเฮโบรนมีชื่อว่าคิริยาตอาบา และฆ่าเชชัย อาหิมาน และทันไมจากที่นั่นพวกเขาขึ้นไปต่อสู้กับชาวเมืองเดบี แต่ก่อนเมืองเดบีมีชื่อว่าคิริยาตเซเฟอร์ แล้วคาเลบก็พูดว่า
ใครตีเมืองคิริยาตเซเฟอร์และยึดเมืองนี้ได้ ผมจะให้แต่งงานกับอักษาลูกสาวของผม
แล้วโอทนีเอลลูกชายของเคนาสที่เป็นน้องชายของคาเลบก็ยึดเมืองนั้นได้ คาเลบก็ยกอักษาลูกสาวของตัวเองให้แต่งงานกับเขาตอนที่เธอกำลังจะไปบ้านสามี เธอบอกสามีให้ขอที่นาจากพ่อของเธอ พอเธอลงจากหลังลา คาเลบก็ถามว่า
ลูกอยากได้อะไร
เธอพูดว่า
ขอพ่ออวยพรลูกด้วย พ่อยกที่ดินผืนหนึ่งที่อยู่ทางใต้ให้แล้วโปรดยกกุลโลดหมาอิมให้ลูกด้วย
คาเลบก็ยกกุลโลดบนกับกุลโลดล่างให้เธอ ลูกหลานของพ่อตาโมเสสซึ่งเป็นชาวเคนายได้ออกจากเมืองที่มีต้นปาล์มพร้อมกับคนในตระกูลยูดาห์พวกเขาเดินทางไปถึงที่กันดารยูดาห์ทางทิศใต้ของเมืองอาราดและตั้งถิ่นฐานอยู่กับคนในแถบนั้นแต่ตระกูลยูดาห์กับตระกูลสิเมโอนพี่น้องของเขาไปโจมตีชาวคานาอันที่อาศัยอยู่ในเมืองเซฟาตและทำลายเมืองนั้นจนสิ้นซากพวกเขาจึงเรียกเมืองนั้นว่าโฮมาหลังจากนั้นตระกูลยูดาห์ยึดเมืองกาซาเมืองอาสเคโลนเมืองเอโครนรวมทั้งเขตแดนของเมืองพวกนั้นพระยะโฮวาอยู่กับตระกูลยูดาห์พวกเขายึดครองเขตเทือกเขาแต่ไม่สามารถขับไล่คนที่อาศัยอยู่ในที่ราบออกไปได้เพราะพวกนั้นมีรถสือที่มีดุมล้อติดใบมีดโค้งพวกเขายกเมืองเฮโบรนให้คาเลบตามที่โมเสสสัญญาไว้และคาเลบขับไล่ลูกชาย3คนของอานาคออกไปจากที่นั่นแต่ตระกูลเบนยามินไม่ได้ขับไล่ชาวเยบูสซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองเยรูซาเล็มออกไปชาวเยบูสยังอยู่ในเมืองเยรูซาเล็มกับตระกูลเบนยามินจนถึงทุกวันนี้ ในระหว่างนั้นลูกหลานของโยเซฟก็ขึ้นไปตีเมืองเบธเอลด้วยและพระยะโฮวาอยู่กับพวกเขาลูกหลานของโยเซฟไปสอดแนมดูเมืองเบธเอลแต่ก่อนเมืองนี้มีชื่อว่าลูสพวกคนสอดแนมเห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังออกมาจากเมืองพวกเขาจึงพูดกับผู้ชายคนนั้นว่า
บอกพวกเราหน่อยว่าจะเข้าไปในเมืองนี้ได้ยังไง แล้วเราจะแสดงความเมตตากับคุณ
ผู้ชายคนนั้นก็บอกวิธีเข้าไปในเมืองให้พวกคนสอดแนมพวกเขาก็ฆ่าฟันชาวเมืองแต่ปล่อยผู้ชายคนนั้นกับครอบครัวไปผู้ชายคนนั้นก็ไปแผ่นดินของชาวฮิตไทและสร้างเมืองหนึ่งขึ้นมาแล้วเรียกว่าลูสซึ่งเป็นชื่อของเมืองนั้นจนถึงทุกวันนี้ตระกูลมนัสเสไม่ได้ยึดเมืองเบสเสอานเมืองทาอานาเมืองโค เมืองอิบเลอัมและเมืองเมกิดโคกับเมืองเล็กๆที่อยู่รายรอบเมืองพวกนี้ชาวคานาอันยังอาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้เมื่อชาวอิสราเอลเข้มแข็งขึ้นก็ใช้ชาวคานาอันให้ทำงานหนักแต่ไม่ได้ขับไล่พวกเขาออกไปให้หมดตระกูลเอฟราอิมไม่ได้ขับไล่ชาวคานาอันที่อาศัยอยู่ในเมืองเกเซอร์ออกไปชาวคานาอันยังอาศัยอยู่กับพวกเขาในเมืองเกเซอร์ ตระกูลเซบูลุนไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองคิดโรนและชาวเมืองนาหะโลนออกไปชาวคานาอันยังคงอาศัยอยู่กับพวกเขาและถูกใช้ให้ทำงานหนักตระกูลอาเชอร์ไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองอาโคชาวเมืองไซดอนชาวเมืองอักลาดชาวเมืองอักซีบชาวเมืองเฮลบาชาวเมืองอาฟีกและชาวเมืองเรโฮบออกไปดังนั้นตระกูลอาเชอร์ยังอาศัยอยู่กับชาวคานาอันที่อยู่ในแผ่นดินนั้นเพราะพวกเขาไม่ได้ขับไล่ชาวคานาอันออกไปตระกูลนาฟทาลีไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองเบธเซเมสและชาวเมืองเบธอานาตออกไปตระกูลนาฟทาลียังอาศัยอยู่กับชาวคานาอันที่อยู่ในแผ่นดินนั้นชาวเมืองเบธเซเบสและชาวเมืองเบธอานาถูกใช้ให้ทำงานหนักเพื่อตระกูลนาฟทาลีชาวอาโมไรไม่ยอมให้ตระกูลดานลงมาอยู่ในที่ราบพวกเขาจึงต้องอยู่แต่ในเขตเทือกเขาชาวอาโมไร ยังอาศัยอยู่ที่ภูเขาเฮเรส เมืองไอยาโลน และเมืองชาอาลบีม แต่พอลูกหลานของโยเซฟมีกำลังมากขึ้น ชาวอาโมไรต์ก็ถูกใช้ให้ทำงานหนัก เขตแดนของชาวอาโมไรต์เริ่มตั้งแต่เนินอาร์รับบิม จากเซลา ขึ้นไป ทางเขตเทือกเขา หลังจากที่โยซูวาตายแล้ว พระยะโฮวาก็ให้คนในตระกูลยูดาห์ไปสู้รบกับชาวคานาอันก่อน ตระกูลยูดาห์ก็ขอให้ตระกูลสิเมโอนมาช่วยพวกเขาสู้รบกับชาวคานาอัน ซึ่งเป็นส่วนแบ่งที่ดินของพวกเขา แล้วพวกเขาจะไปช่วยสู้รบในที่ดิน ซึ่งเป็นส่วนแบ่งของชาวสิเมโอน พวกเขาเอาชนะชาวคานาอัน อาโดนีเบเชกหนีไป แต่พวกเขาก็ตามจับตัวได้ และก็เอาตัวไปที่เมืองเยรูซาเล็มและตายที่นั่น ทหารยูดาห์ตีเมืองเยรูซาเล็มและยึดเมืองได้ จากที่นั่นพวกเขาก็รุกคืบต่อไป และก็ไปช่วยตระกูลสิเมโอนโจมตีชาวคานาอันตามที่พูดกันไว้ คาเลบขับไล่ลูกชาย3คนของอานาคออกไปจากที่นั่น แต่ตระกูลอื่นๆของชาวอิสราเอลเมื่อไปโจมตีเมืองไหนและยึดเมืองนั้นได้ พวกเขาก็จะไม่ขับไล่ชาวคานาอันออกไป แต่เมื่อชาวอิสราเอลเข้มแข็งขึ้น พวกเขาจะใช้ชาวคานาอันให้ทำงานหนักให้ นี่คือบทสรุปสำหรับวิดีโอนี้นะครับ กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟัง ขอพระยะโฮวาทรงโปรดประทานพรแด่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความโชคดี มีความสุขมากๆ มีเงินมีทองใช้มากมายไหลมาเทมา มีอายุยืนยาวอย่างมีความสุขชั่วนิรันดร์ ฝากทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงทุ่งด้วยนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ พร้อมกับนำเรื่องราวจากคัมภีร์ไบเบิลมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคย ความเดิมจากวิดีโอที่แล้วก็เป็นบทสรุปบทสุดท้ายของโยซูวา ซึ่งชาวอิสราเอลภายใต้การนำของโยซูวา ก็ได้เดินทัพอพยพผู้คนข้ามแม่น้ำจอร์แดนไปยังฝั่งตะวันตก จนสามารถต่อสู้ยึดเอาดินแดนจาก 31 เมืองมาครอบครอง แล้วก็มีการแบ่งที่ดินโดยการจับสลากเพื่อเป็นมรดกให้กับตระกูลต่างๆ 9 ตระกูลครึ่ง อีก 2 ตระกูลครึ่งนั้น โมเสสได้แบ่งมรดกที่ดินให้กับชาวอิสราเอลไปก่อนหน้านี้แล้ว ที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน แล้วโยซูวาก็ตายในวัย 110 ปี ชาวอิสราเอลฝังศพเขาไว้ที่เขตที่ดินที่เป็นมรดกของเขาในเขตเมืองทิมนาเซรา อาโดนีเบเชกและสู้รบกันที่นั่น พวกเขาเอาชนะชาวคานาอันกับชาวเปริ ซีอาโดนีเบเชกหนีไป แต่พวกเขาไล่ตามและจับตัวได้ และเอามาตัดนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วหัวแม่เท้าทั้งสองข้าง กับนิ้วหัวแม่เท้าทั้งสองข้าง อาโดนีเบเชกพูดว่า และฆ่าเชชัย อาหิมาน และทัลไม จากที่นั่นพวกเขาขึ้นไปต่อสู้กับชาวเมืองเดบี แต่ก่อนเมืองเดบีมีชื่อว่าคิริยาตเซเฟอร์ หลังจากนั้นตระกูลยูดาห์ยึดเมืองกาซา เมืองอัสเคโลน เมืองเอโครน รวมทั้งเขตแดนเมืองพวก
Uh-oh.
รวมทั้งเขตแดนของเมืองพวกนั้น พระยะโฮวาอยู่กับตระกูลยูดาห์พวกเขายึดครองเขตเทือกเขา ชาวอาโมไรยังอาศัยอยู่ที่ภูเขาเฮเรส เมืองไอยาโลน และเมืองชาอันบีม และเมืองชาอาลบีม แต่พอลูกหลานของโยเซฟมีกำลังมากขึ้น ชาวอาโมไรต์ก็ถูกใช้ให้ทำงานหนัก ซึ่งเป็นส่วนแบ่งของชาวซิเมโอน พวกเขาเอาชนะชาวคานาอัน อาโดนีเบเชกหนีไป แต่พวกเขาก็ตามจับตัวได้ และถูกตัว และก็เอาตัวไปที่เมืองเยรูซาเล็มและตายที่นั่น ทหารยูดาห์ตีเมืองเยรูซาเล็มและยึดเมืองได้ จากที่นั่นพวกเขาก็รุกคืบต่อไป และก็ไปช่วยตระกูลซิเมโอนโจมตีชาวคานาอันตามที่พูดกันไว้ คาเลบขับไล่ลูกชายสามคนของอานาคออกไปจากที่นั่น แต่ตระกูลอื่นๆ ของชาวอิสราเอลเมื่อไปโจมตีเมืองไหนและยึดเมืองนั้นได้ พวกเขาก็จะไม่ขับไล่ชาวคานาอันออกไป
Wow.